IELTS เก้า มันก็เยอะเนาะก็คือมันเต็มอะเนาะนึกภาพดูถ้าเราเรียนในโรงเรียนแล้วแบบ ให้ได้เกรดแบบเต็มร้อยคะแนนทุกๆทุกๆการสอบเนี่ยมันก็อาจจะไม่ ไม่จำเป็นเอาแค่แบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ A แล้วเนาะ จริงๆแล้วข้อสอบ IELTS เนี่ยถ้าพูดตรงๆนะคะไม่ได้ยากหรอกค่ะมันไม่ได้เป็นข้อสอบเฉพาะทางอะค่ะแต่ว่ามันก็จะใช้เวลาโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษนะเป็นภาษาแม่หรือภาษาที่หนึ่ง ถ้าเราได้เกรดสี่ที่โรงเรียนภาษาอังกฤษแล้ว IELTS มันไม่จำเป็นที่เราจะต้องมาเรียนต้องรู้กันว่ามันไม่เหมือนกัน skill ในโรงเรียนมันไม่มีด้วยซ้ำอย่างเช่นการเขียนหรือว่าการพูดอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็อันที่สองก็คือต้องทำความเข้าใจว่ามันไม่ได้ยากเพราะมันเป็นการใช้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันแต่อันที่สามเนี่ยคำว่าไม่ยากเนี่ยมันก็ต้องรู้ว่าเขาวัดอะไรเราถึงพูดได้ดีแต่มันไม่ได้ดีตามบริบทที่เขากำหนดอ่ะมันก็ได้คะแนนไม่ดีอยู่ดี นักเรียนไทยก่อน speaking writing เนี่ยมันไม่ได้มีในบริบทของการสอบในประเทศไทยอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยการเขียน essay เนี่ยจะยากแล้วก็ speaking เนี่ยก็คือต้องใช้การฝึกฝนถ้าเรายังไม่ค่อยเก่งมากไม่กล้าพูดด้วยซ้ำอะไรเงี้ยอาจจะเริ่มจากการฟังก่อนเด็กอินเตอร์เนี่ยก็คือพูดง่ายว่าเรียนมหนึ่งถึงมหกหรือว่าตั้งแต่เด็กมาเป็นภาษาอังกฤษเนี่ย คือหลายๆคนก็จะคิดว่าแบบเออเขาก็คงจะสบายๆเนาะใน skill พวกเนี้ยแต่ในความเป็นจริงเนี่ยก็ยังเป็น skill ที่ยากสำหรับน้องๆอินเตอร์เหมือนกันนะยกตัวอย่างเช่นนะบางคนเนี่ยเขียนได้แต่ว่ายังไม่รู้ว่าโครงสร้างของการเขียนที่ดีเป็นยังไงแล้วก็ speaking เหมือนกันบางทีเนี่ย IELTS speaking เนี่ยเขาก็มีสิ่งที่เขาอยากจะฟังจากเรานะ examiner ถ้าเราจะพูดเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะ formal ขึ้นมากว่าการใช้การพูดในชีวิตประจำวันน่ะเพราะฉะนั้นคนที่คุ้นเคยกับการพูดในชีวิตประจำวันอย่างเช่นนักเรียนอินเตอร์เนี่ยก็อาจจะยังทำคะแนนได้ไม่ดีนะเท่าที่ความสามารถของเรามันน่าจะส่งเราไปถึงได้ไกลกว่านั้น เริ่มต้นจาก day one ที่เราทำเนี่ยก็คือเราไปเอาหนังสือ reference จากหลายๆเล่มมาเอาส่วนที่ดีที่สุดของแต่ละเล่มมาแล้วมารวมกันเพื่อให้เข้ากับบริบทของการเรียนแบบไทยๆเราจะทำยังไงให้คนไทยที่เก่ง grammar อยู่แล้วสามารถเอา grammar เนี่ยไปใช้ในบริบทของการฟังพูดอ่านเขียนได้ดีมันก็ reflect ตัวชื่อคอร์สคือ IELTS All in One ยกตัวอย่างเช่นการใช้ Memologic ก็คือการจำศัพท์จากรูปภาพและคำพ้องเสียงนะคะซึ่งเป็น mnemonic แบบไทยๆก็คือคำจำเป็นคำไทยนะมีรูปภาพมาประกอบด้วยถ้าเป็นฝรั่งก็จะไม่มีรูปภาพนะคะอันนี้ก็คือดีมากเพราะว่าหนึ่งบทเราจะได้ศัพท์สามสิบคำนะคะแล้วเราเรียนเยอะมากก็คือเรียนคอร์สเนี้ยอย่างน้อยๆเนี่ยเฉพาะ Memologic แล้วประมาณ สี่ห้าร้อย คำแล้วแล้วก็จะมีอีกอันนึงก็คือเป็น Diagramma เราจะเอา Grammar เนี่ยมาจับเพื่อไม่ให้มันรู้สึกว่ามันเยอะมากหรือว่ามันมีรายละเอียดมากเอาเฉพาะสิ่งที่จำเป็นจริงๆในการใช้ใน IELTS ทำให้เขาเข้าใจเรื่องที่มันซับซ้อนได้ในเวลาสั้นๆแบบแผนภูมิรูปภาพ หนึ่งในข้อดีที่เราแตกต่างก็คือเราพยายามที่จะจัดหา resource ต่างๆ ให้น้องๆ รวมถึงการให้น้องๆได้ได้เจอกับคุณครูต่างชาติจริงๆนะเจ้าของภาษาจริงๆ แล้วก็ได้เจอครูไทยด้วย เพื่อที่จะได้ฝึกทั้ง soft skill แล้วก็ hard skill ไปพร้อมๆกัน แล้วก็ native speaker เนี่ยจะอยู่ใน part ของการ speaking หรือการพูด คือบางคนพูดได้นะคะ แต่ว่าเวลาไปเจอฝรั่งจริงๆเนี่ยไปเจอชาวต่างชาติเนี่ยมันจะ stun ต้องฝึกกับครูต่างชาติ เพื่อจะรู้ว่าเฮ้ยการพูดภาษาอังกฤษมันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะ แล้วก็เป็นการฝึกความเคยชินด้วย ปกติแล้วเนี่ยพี่ก็จะแนะนำน้องๆว่าการทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็คือให้มองดูที่เป้าหมายสุดท้ายก่อนนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดเราอยากทำคะแนน IELTS ได้ดีเนี่ยเราก็อาจจะต้องรู้ก่อนว่าเราอยากได้คะแนนเท่าไหร่ แล้วเราก็วางแผนย้อนหลังกลับมา สมมุติว่าจุดอ่อนของเราก็คือการเขียน Writing เนี่ยเราก็อาจจะให้เวลากับมันมากหน่อย ถ้าจุดแข็งของเราคือ speaking เราก็อาจจะเอาเวลาส่วนนั้นไปทุ่มให้กับ Writing อะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือวางเป้าหมายให้ชัดเจนก่อน